สวัสดีครับผมบ่าวไทยไร่มันครับวันนี้มีภารกิจ พาแม่ไปวัด สระบัวนะครับวัดหลวงพ่อดำครับเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่ใครไปกราบไหว้ขอพรก็หรือว่าไปบนอะไรนะครับก็จะได้ครับวันนี้ก็จะพาแม่ไปแก้บนครับ นี่ครับแม่ครับวันนี้ก็มีสมาชิกมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตัวจังหวัดนครสวรรค์อยู่นะครับนี่ข้ามสะพานเดชาอยู่ฮะอีกสักพักน่าจะไปถึงครับน่าจะไม่น่าเกิน1 ชั่วโมงนะครับผม วันนี้แม่จะไปทำอะไรครับ
แก้บน
แก้บนนะครับนี่เห็นไหมครับแม่เขาบนอะไรไว้ไม่บอกนะครับได้สมประสงค์ไปแล้วครับผม ประวัติความเป็นมาเนี่ยผมเคยทำคลิปไปคลิปนึงแล้วนะครับชื่อคลิปว่าอภิหารหลวงพ่อดำ นะครับลองไปค้นดูในช่องผมครับจะมีอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดครับผม ถึงหน้าวัดแล้วนะครับจริงๆวัดสระทะเลนะฮะ ผมพูดผิดเป็นวัดสระบัวครับเมื่อต้นคลิปต้องขออภัยด้วยนะพี่น้องผมจำผิดครับนี่ครับวัดหลวงพ่อดำครับ นี่ ถึงแล้ว อันนี้มาถึงนี่ประมาณ3 โมงครับแต่รถเยอะเลยครับนี่ ครับ รถเยอะนะฮะคนที่ก็มาแก้บนก็จะมีวงดนตรีด้วยนะ
ไปใกล้ๆไปทางโน้นแหละไปใกล้ๆทางโน้นแหละ
น้องไหน ใกล้ๆเลยนะ
อืม
อันนี้ครับเป็นบารมีขององค์หลวงพ่อดำนะครับนี่ครับ แต่ตอนนี้แม่ กำลังเตรียมของอยู่กับชาวลิตครับเนี่ย แม่นั่งรออยู่นี่นะครับก็จะเป็น หัวหมูนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นของที่มาแก้บนหลวงพ่อนะครับ นี่ครับบารมีองค์หลวงพ่อดำครับ นะเป็นพระโบราณเก่าศักดิ์สิทธิ์นะครับใครมาบนอะไรก็ได้นะครับผมตอนนี้แม่แก้บนเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวสักพักผมจะไปกราบขอพรนะครับผม การแก้บนที่นี่อีกอย่างนึงคือลำแก้บนรอบองค์หลวงพ่อนะครับแล้วแต่ว่าจะบนไม่กี่รอบโดยที่นี่จะมีวงดนตรีมารอไว้เลยครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ใครที่จ้างรำวงไว้นะฮะรอบองค์หลวงพ่อนะครับ ก็มาจ้างวงดนตรีพวกนี้นะฮะให้เล่นแล้วก็จะรำ รอบองค์หลวงพ่อครับนี่ฮะ นี่ฮะองค์หลวงพ่อสวยงามมากเลยครับ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ นี่ชาวลิตชาวลิตไหว้แล้ว นี่ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปไหว้กราบขอพรหลวงพ่อก่อนนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็พาแม่ แก้บนหลวงพ่อดำเรียบร้อยแล้วครับกราบขอพรกันเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ เพราะว่าคงจะกลับไปกินที่บ้านไม่ทันแล้วตอนเที่ยงอ่ะ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนแถวแถวข้างทางนี่แหละครับผม
เออเออ
อันนี้ก็มากินเป็นร้าน
ที่บ้านเลย
อาหารตามสั่งนะครับ
โอ้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางรถก่อน
อันนี้ลูกเพชรได้ก่อนนะครับนี่ อ้าวผัดกะเพราครับ ลองดูดิ ไงบ้าง ไงดีไหมครับ อร่อยไหม อ้าวนี่ครับ อันนี้ของแม่ครับ กระเพราหนวดปลาหมึก ยังไงครับ
อืม
หนวดใหญ่ๆ ให้แม่ลอง
มีน้ำซุปปะเนี่ย
ดูก่อนแม่ เดี๋ยวจะย้อนแสงหน่อยนะพี่น้อง <laughs> ย้อนแสงนิดนึง เป็นยังไงครับเข้มข้นโอ้โหเป็นไง โอ้ นี่ของแม่น่าจะเข้มข้นเข้มข้นไหม
อร่อยครับ
เข้มข้นใช้ได้เลยเนาะ
ใช้ได้
นี่ครับจะเป็นหนวดปลาหมึกเป็นท่อนๆนี่นะมองดีๆนะฮะไม่ใช่กุนเชียงนะ
หนวด ปลาหมึก
หนวดปลาหมึก โอ้วับเข้าไป ทำไมอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ทำไมอ่ะ มาอ๋อมาชิมของยาอร่อย
อืมอร่อย
เอามา มันแย่งยากินอีกแล้ว
อืม
เออไป อร่อยใช่ไหมฮะลูกเพชรมาชิมอร่อยครับ นะฮะ อย่าง confirm ครับว่าอร่อยครับร้านนี้อร่อยครับ เดี๋ยวคราวหน้าผ่านไปผ่านมาต้องมากินด้วยใหม่ครับเนี่ย
อร่อยจริง
โอ้นี่ อยู่แล้ว
โอ้ อยู่อะไรว่าลาดยาว
นี่ครับ กะเพราหมูกรอบครับนี่
อ๋ อ พี่อยู่ลาดยาว
ดูสีสันนี่เข้มข้นเลยนะพี่น้องดูครับ นี่
โอ้อยู่ลาดยาวแล้วพี่ไปนู่นเลยเหรอนะ
ครับ
อืม
นี่ครับผม
อ่าเรียบร้อย
เอาละครับเดี๋ยวให้สาวบุรีรัมย์ลองก่อนนะ
ช้อน
อ้าว
ก็เอาช้อนเขาไป
องค์ท่านดำไหม
เข้มข้นนะเข้มข้นนะ
องค์ท่านน่ะตัวดำไหม หลวงพ่อดำอ่ะ
ยังไงฮะอร่อยไหมนี่เข้มข้นไหมโอ้อร่อยครับ อ๋อนี่ของผมแล้วครับ ดูฮะ เข้มข้น เข้มข้นมากเลย จัดไปครับจัดไป อร่อยครับ confirm ในร้านนี้ผมมาถูกแล้ว อร่อยอร่อย คือว่า รสชาติเข้มข้นเนี่ยคลุกกับข้าวนะครับพอดีนะแล้วก็ อร่อยครับอร่อยบอกไม่ถูกครับอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นอร่อย สุดยอดพี่น้อง อร่อยมาก นี่มีข้าวมันไก่นะครับดูของชาวลิตครับ เต็มจานครับ ดู นะครับไก่เน้นๆเต็มๆจาน โอ้โห อ้าว โอ้โห จัดหนักจัดหนัก ลองดูนะ โอ้โหของชาวลิต มันเยอะขนาดนี้ ยังไง โอ้โห ไม่เคยเห็นชาวลิตตื่นเต้นขนาดนี้
อร่อยน้ำจิ้มอร่อย
อร่อยจริงๆใช่ไหม แสดงว่าอร่อยจริงชาวลิตนี่จะชมอะไรยากนะครับเนี่ย โอเคพี่น้อง นี่แม่จะหมดแล้วผมยังไม่ถึงไหนเลย โอ้ ก็ ฝากร้านหน่อย ฝากจบคลิปหน่อยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไทยไร่มันด้วยนะคะ
เป็นไงชาย
อร่อย
อร่อยโอ้โหเนี่ยลูกชายยังว่านะครับ ปกติไม่เคยกินเยอะขนาดนี้นี่ครับไปครึ่งจานแล้วนะอย่างใหญ่ อ่ะพี่น้องขออนุญาตกินก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ